กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะฮะยาสีฟัน G Herb นะฮะปัญหากลิ่นปากแก้ได้ด้วยการซื้อ G Herb นะฮะปัญหาหินปูนแก้ได้ด้วยการสั่ง G Herb และปัญหานะคะคราบบุหรี่คราบชากาแฟนะฮะที่มันติดอยู่ตามฟันก็แก้ได้ด้วยการสั่ง
อืม
G Herb ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะไม่พูดเยอะเจ็บคอใช้แค่นิดเดียวคุณผู้ชมวันนี้จัดโปรพิเศษค่ะ
ครับ จัดเลยครับหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมหนึ่งหลอดใช้ได้นาน สองถึงสาม เดือนหลอดละสองร้อยสามสิบบาทนะครับแต่วันนี้ถ้าใครสนใจซื้อห้าหลอดราคาโปรโมชั่นเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้น
ค่ะ
สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นี้ครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับที่สำคัญครับส่งฟรีนะสำหรับคนพร้อมโอนนะฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าใครจะเก็บเงินปลายทางเก็บค่าขนส่งเพิ่มสามสิบบาทนะครับ
ค่ะนะคะ
อ่ามาในช่วงนี้นะครับโอ้โหน่าสนใจ
อะไร อะไรคะ
ลีน่าจัง
ทำไมอ่ะ
ออกมาแฉ
ทำไมอ่ะ
โดนโปรดิวเซอร์รายการดังยัดเยียดความเป็นผัวให้
เดี๋ยวนะโปรดิวเซอร์ยัดเยียดความเป็นผัวยังไง
อ่ะฮะ
ไม่เข้าใจ
ก็แม่โดนโปรดิวเซอร์คนหนึ่งไง
อ่าฮะ
ยัดเยียดความเป็นผัวให้ไง
ยัดเยียดความเป็นผัว
<laughs> ล่า
โอ้แม่รุ่นนี้ต้องยัดเยียดอีกเหรอแม่
ล่าสุดนะครับ
รุ่นนี้ไม่โอ้โหรุ่นนี้ต้องยัดเยียดอีกเหรอ
อ้าวทำไมอ่ะแม่เขายังสาวยังสวย
สวยขนาดสวยขนาดนี้ไม่ได้มีใครยัดเยียดแม่หรอกเออ
เออถวายพานมาให้เลย
เอ อ
ล่าสุดครับกับประเด็นที่ลีน่าจังที่ไปออกรายการนะของดีเจแมนหนึ่งในประเด็นที่ดีเจแมนเนี่ยถามคำถามลีน่าจังถึงคำถามที่หลายคนสงสัยว่ามีผัวหรือว่าสามีเกือบยี่สิบคนจริงหรือไม่
ค่ะ
โดยเริ่มถามว่าผมรู้ตั้งแต่แม่สัมภาษณ์กับรายการหนึ่งเมื่อหลายสิบปีก่อนเรื่องที่ผ่านมาเป็นแค่สร้างกระแสไม่ได้ชอบจริงๆไม่ได้มีเยอะจริงๆใช่ไหมนะครับก่อนที่คุณแม่ลีน่าจังจะตอบไปคำๆได้ว่ามึงจะดูถูกกูนะ
เออ เออ เออ
กูสวยเลือกได้
เออไหมล่ะ
เออและมันมีจริงแต่บางคนเนี่ยข่าวมาแบบนั้นแบบนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยอีคนนี้นะเป็นโปรดิวเซอร์อันนี้แม่เล่าแล้ว
เออ
เป็นโปรดิวเซอร์รายการหนึ่ง
เออ
อย่าไปเอ่ยชื่อ
เออ
ถ้าไม่อยู่รายการเรานะ
เออ
โอ้ไม่เอ่ยชื่อไปแล้วเนี่ย
เออ
บอกอย่าไปเอ่ยชื่อมันโพสต์ด่าฉันเออใช้ Hermès ปลอมกูเนี่ยโมโหชิบหาย
เออ
อย่าให้ประจานขอร้องให้มีรายการให้เป็นกระแส
เออ เออ
ให้เอาทุกคนมาเป็นผัว
เออ
เพื่อให้รายการมึงดัง
เออ
ทั้งๆที่กูยังเนี่ยไม่เคยเห็นหน้ามึงเลยกูก็ยอมทำรายการมึงคนดูเป็นเกือบสิบล้านนะ
เออ เออ
อย่าให้แฉนะมึงนะฮะ
เออเออ
งานนี้นะครับนะหลังจากที่เทปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ยก็ทำที่หลายคนเนี่ยถามกันยกใหญ่เลยว่าจริงไหมว่าใครกัน
เออ
ก็ลองไปทายกันเอานะจ๊ะก่อนที่คนในรายการจะหยิบกระเป๋าใบที่เป็นประเด็นพูดถึงออกมาโชว์หน้ากล้องแล้วก็บอกว่าปลอมแบบขำๆก่อนดีเจแมนจะบอกชื่อให้ผู้ชมเนี่ยได้เห็นกันเลยนะฮะแล้วก็
ฮะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้นะครับหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยสรุปแล้วโปรดิวเซอร์รายการดังยัดเยียดความเป็นผัวให้หรือยัดเยียดผัวให้แม่บอกว่าแม่นี่มีผัวเยอะในสิบปีก่อน
เออ เออ เออ
สรุปแล้วแม่บอกว่าอีโปรดิวเซอร์คนนี้
เออ
มันอะเหมือน ทำนองว่าเป็นสคริปต์หรือเปล่าหรือเป็นรายการหรือเปล่าที่บอกว่าให้แม่พูดว่ามีผัวยี่สิบคนมีผัวเยอะ
อ๋อ
เอออีโปรดิวเซอร์ไม่ได้ไปยัดเยียดตอนแรกเราก็เข้าใจแบบนั้นเออ
อ๋อ ฉันว่าแม่คงจำได้แล้วแม่มีผัวมากี่คนน่ะเออ ทำไมต้องไปว่าแม่อย่างนั้นด้วยอ่ะ
ใครว่า
อีโปรดิวเซอร์เนี่ยเออบางทีก็อยากจะเนาะแม่ยังสาวยังสวยยังเซ็กซี่นะคะ
ไม่รู้ อ่ะแล้วสรุปคุณแม่มีสามีมาเยอะจริงไหมอะ
มีคุณแม่ก็มีแฟน
พูดได้ไม่ได้พูดได้ไหมนะ
พูดได้แกมีแฟนแฟนแกเป็นระดับใหญ่ๆทั้งนั้นแหละ
เออ เออ
ใหญ่โตมโหฬารทั้งนั้นแหละใหญ่โตนี่หน้าที่การงานนะคะไม่ใช่องคชาตนะคะเดี๋ยวบางคนไปแปลผิดว่าอีเต่าพูดถึงองคชาตหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ
อืม เออ
คุณแม่มีหน้าที่การแฟนแกมีหน้าที่การงานดีหมดนะคะคุณแม่เวลาอยู่บ้านแกไม่ได้พูดจาอย่างนี้นะคะแกปกติแกอยู่บ้านเนี่ยแกก็จะไม่ค่อยคุยกับใคร
เออ ครับ
เพราะว่าแกอยู่คนเดียว
อืม เขาก็ไลฟ์สดไงคุยกับ เอฟ ซี ไง
คุยกับ เอฟ ซี อย่างเดียว
เออเห็นไลฟ์สดทั้งวัน
ไลฟ์สดทั้งวันคุณแม่ก็นี่แหละค่ะแกก็น่ารักแกเป็นคนน่ารักคนหนึ่ง
เออ ครับ
ไม่มีอะไรหรอกนะคะเออ
อืม ครับอ่ะ
แกเป็นเขาเรียกว่าเป็นสีสันแห่งวงการบันเทิง
ครับ
นะคะสำหรับคุณแม่ลีน่าจังค่ะนะคะ
เออทุกวันนี้มีกระแส
อยากให้โอมเลียจังเลยเนี่ยโอ้
มีอืม
ย
นอกเรื่องนอกราว อ่ะคุณผู้ชมครับมาดูนี่ดีกว่าครับดิวอริสราครับอวดท้องโตเปิดแล้วครับชื่อลูกชายในทอง
อ๋อลูกชายเหรอ
ครับเปิดชื่อเรียบร้อยแล้วเตรียมต้อนรับนะฮะลูกชายคนแรกอย่างเต็มรูปแบบสำหรับนางร้ายสาวสุดแซ่บอย่างดิวอริสราก็ได้มีการนะฮะเตรียมห้องนอนข้าวของเครื่องใช้ต่างๆสำหรับลูกคนแรกโพสต์คลิปนะฮะต้องแน่นอนว่าเตรียมด้วยความเห่อนั่นแหละรวมถึงสามีเซบาสเตียนนะครับ
ค่ะ
ก็ใช่ย่อยนะเพราะชอบที่จะเซอร์ไพรส์ภรรยาอยู่เสมอๆเลยถึงกรณีนะครับได้เป็นพ่อเต็มตัวและคงมีของขวัญเซอร์ไพรส์สำหรับรับขวัญทายาทอย่างแน่นอนนะฮะ
ค่ะ
โดยสาวดิวนะคุณผู้ชมนี่เลยนะครับโพสต์ภาพแฟชั่นคุณแม่ก่อนคลอดอีกครั้งท้องโตเลยเป็นภาพนี้นะฮะพร้อมเปิดชื่อลูกชายเขียนไว้บนท้องเลยคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
ได้โพสต์แคปชั่นว่า Mom is just right upside down แล้วก็แฮชแท็กเลยครับ
ค่ะ
Cyrus Astari นะฮะก็คือชื่อลูกชายนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
ชื่อก็คือน้องไซรัสแอสตารีนะฮะ
ค่ะ
ก็ลีนี่ก็จะมาจากเซบาสเตียนลีก็คือจากคุณพ่อนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ให้แฟนๆได้เห็นกันบางคนก็ถามว่าสรุปว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงเขาก็เฉลยมาแล้วเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
พอบอกเป็นผู้ชายปุ๊บอยากรู้ชื่ออยากรู้ชื่ออยากรู้ชื่อผลสุดท้ายมาแล้วนะจ๊ะชื่อน้องไซรัสนะหรือว่าไซรัสแอสตารีนั่นเองนะครับน่ารักเดี๋ยวรอดูความน่ารักเลยแต่เห็นแต่เห็นเขาเตรียมความพร้อมอะไรกันเนี่ยโอ
เออ ค่ะ เออนะคะ ถูกต้องค่ะ อ๋อบ้านเขารว้ยค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เตรียมกันส่งอะไรมา
ฮะ
ส่งอะไรมา
ส่งเป็นไอ้นี่ไงเป็นสิ่งที่โอมชอบกินไงเป็นไอศกรีมโคน
ส่งอะไร ไม่อยากจะเปิด
เออนี่จะเปิดตอเหล
บอก ไม่อยากจะแล้วเมื่อคืนจะส่งอะไรสองทุ่มกว่าถึงจะส่งมาอีก
เอ๊ะส่งอะไรมาขวยมึงกด save อีโอม
ไม่นอนไปแล้วตอนนั้นน่ะ
ตอเหลมากปลอมมาก
<laughs> นอนไปแล้วตอนนั้นน่ะไม่ชอบอะไรอย่างนี้
โอ้ตอเหล
น่ากลัวชอบอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
อื ม ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยพระเอกดาวรุ่งอะไรเนี่ยเกิดอุบัติเหตุสิบล้อเสยเนี่ย
เออใครวะอ่ะติดตามกันด้วยเช่นเดียวกันช่วงนี้พักสักครู่ต้องขอขอบคุณนะฮะจีเฮิร์บค่ะ
เดี๋ยวว่ากัน อืม ครับขอบคุณยาสีฟันจีเฮิร์บด้วยนะครับใครนะฮะที่มีปัญหาเกี่ยวกับช่องปากฟันผุนะฮะมีกลิ่นปากคราบชากาแฟคราบหินปูนคราบเหลืองคราบพัดต่างๆเนี่ยนะครับจีเฮิร์บช่วยคุณได้ครับใช้นิดเดียวครับเท่าเมล็ดถั่วเขียวนะฮะแล้วก็หนึ่งหลอดเนี่ยหนึ่งร้อยยี่ ยี่สิบ กรัมใช้ได้นาน สองถึงสาม เดือนเลยนะครับหลอดละ สองร้อยสามสิบ บาทเท่านั้นเอง แต่ถ้าใครอยากจะได้โปรโมชั่นนะคุณผู้ชมจัดเลยจุกๆครับ ซื้อ ห้า หลอดวันนี้ราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนโทรเบอร์นี้ครับ
ค่ะ
ด้านล่างขึ้นแล้ว ศูนย์ เก้า ศูนย์ อ่ะ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ นะครับ หรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ